ชีพนี่เลย เอาไปบ่มค่ะ
นั่นน่ะสองลูก
แป๊บเดียวได้เต็มคุแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเก็บมะม่วงกันนะคะ มะม่วงที่สวนนะคะ เขากำลังเก็บอยู่
อุ้ยไม่เอาหรอก นี่มันเจาะเลยนี่ ไปเอาอันสุกก็ไม่ได้กินแล้วนี่หมื่นเสียแล้ว อันนี้แหละเราไม่ต้อง
โอ้ยอย่าเดินเหยียบเดี๋ยวเหยียบของตา
เหยียบของตะพดหมดเลย อย่าเดินเหยียบ
ได้แล้วลูกใหญ่กำลังสวยเลย โอเค วางบนคุได้
เนี่ยค่ะ
อย่าเดินเหยียบของตะพดมาตีตายเลยเด้อ
อย่าเดินเหยียบเด้ออย่าเดินเหยียบ
อย่าเดินอยู่ซื่อๆ
อะไร
นั่นก็คือพีเวท มันรอดอีกแล้ว
หลานๆมาด้วยค่ะ <laughs> ดูแต่ละคนแต่ละคน
ชนกันหน่อย
ค่ะ
จมขนมแม่อัน มาหนุนเยอะแยะนะ
ดูไหม
แม่เหงื่อแตกตายมันเดินถ่ายรูปเลย มา
ดู ร่วงเต็มไปหมดเลย
มาเก็บวันนั้น
เสียดายมากๆเลย
คิดว่าจะเข้าเก็บ
แตกหมดเลย
คนแล้ว
ต้นเหมือนจะไม่มีลูกนะคะ แต่ว่าลูกก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ามันอยู่ข้างใน นี่เราเก็บแป๊บเดียวนะ ได้คุหนึ่งอะ
น้ำตาไหลหมดเลยนี่ อย่าเดิน
อย่าเดินอย่าเดิน
หมดแล้วมันอยู่
เด็กๆเล่นซนนะ เพราะว่ามันเป็นไร่มันของเขาอะ
นี่
<laughs> เดี๋ยวเดินเหยียบมันเขา มาต้นนี้ดู ต้นนี้ก็จะมีไม่เยอะนะ นอกต้นก็จะมีแค่เห็นแค่ 2-3 ลูกเอง แต่ว่าข้างในก็มีหลายลูกอยู่ เดี๋ยวเราเก็บไปเรื่อยๆ
มันแดงนั่นมันจะแดงสดใสเนาะ ใกล้ๆอ่ะ มันจะแดงกินอร่อยอ่ะ
มาครับ เสียหรือยัง
ไม่อันจุดดำๆนี้ไม่เสียไม่เสีย
เนี่ย
เสียแต่จุดดำๆ
มันจะเป็นแมงอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เก็บ
ไม่ทัน
ไม่ทัน เพราะว่าก่อนหน้านี้มันฝนตกนะคะมันก็เลยแบบว่า ทำให้แมงมันเจาะเร็ว
แมงวันทอง
อันนี้ใช้ได้ไหม
เนี่ยอยู่ในมืด
เอาบ่นี่ เอา
เสียตรงนี้นี่
ไหน โอ้
เอาไปเถอะ
อันนี้ลูกใหญ่ แต่ว่ามันเสียแล้วอ่ะ นี่ แมงเจาะอ่ะ เสียดายมากเลย
ดู นี่ก็เจาะแล้วโอ้ ฝั่งโน้นหมดแล้วบ่หนูโอ้ฝั่งโน้นก็อยู่ด้วยนะ ฝั่งไม่มีใบนะ แมลงวันเจาะหมด ใหญ่ที่หลัง
แต่ว่า โอ้โห ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จริงๆต้นนี้ลูกใหญ่มาก ดู
ใหญ่แล้วต้นมันต้นอู จะก็เลยต้นลก
ได้4ครุ นู่น4คุค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บมะไฟต่อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดินไปค่ะ มะไฟ โอ้โห นี่เก็บไปเยอะแล้วนะ เก็บไปเยอะแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังเหลือเยอะอยู่อ่ะ มีรถอะไรบ้างยาย
มีรถถัง รถ พ่วงรถ
อ๋อ
10 ล้อ
มะไฟมีรถอะไรบ้าง
มี3 รถ
มี3รถ มี3รถนะทุกคนรถไฟรถพ่วง
มีรถพ่วงรถถังรถ
โอเคเข้าใจ นู่นนะคะคนขึ้นเก็บ
รถพ่วงนี่
นะคะโอ้โห เป็นยังไง
ไม่เอ้ยไม่รักอยาก
ดูนะคะดูนะคะ ตั้งแต่ ต้นยันยอด ดู
โอ้ ยมีผักกินได้ตกกับสอบสอบ
เนี่ยเขาเก็บไปเป็น กระสอบแล้วนะเนี่ยที่เหลือ ดู เขาเก็บก็ไปก็เยอะแล้ว แต่ว่าปีนี้มะไฟดกแต่ว่า มะม่วงเนี่ยไม่ค่อยมีดูเก็บแป๊บเดียวได้เต็มถุงแล้ว ไหนถุง ดูถุงหน่อย
นี่นะบักกครูนะยกครูตะจะยมดะนะเนี่ยอยู่ตะลุบ้านนะปรึกนี่นะเนี่ยลุบ้านจี จะได้มันได้รวมหมดแล้วเริ่มหมด
มันเริ่มเน่าเพราะว่ามันแก่จัดแล้วไง
โอ้ยมัน แกจัดแล้ว
เนี่ยทุกคน
ก็แมงวันทองนั่นแหละมันเจาะทุกอย่างเลย
เนี่ย เป็นยังไง
อร่อยอ่ะ รสคังเนี่ยอร่อยมากเลย สามรส เปรี้ยวหวานอะไรอีกอันหนึ่งรส
เปรี้ยวหวานเค็มป่ะ
เค็ม
เฮ้ยจะทำยังไงถึงล่ะ ไปยังไงนี่นะ
ใส่กระสอบด้วย
แป๊บเดียวเต็มถุง
มันยังไม่สุกนะแม่ ยังไม่สุกเท่าไหร่
สามรส
พอแค่นี้ก่อนกลับได้แล้วเดี๋ยวจะเอาไปไม่หมดมะม่วงสี่คุแล้วก็มะไฟอีกถุงหนึ่งได้เยอะมากเลย ถ้าเก็บไปเยอะเดี๋ยวจะกินไม่หมดเดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆมะม่วงก็ยังเหลือเยอะอยู่นะทุกคน แต่ว่าเก็บแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นรถกลับบ้านกันเลย ยกขึ้นรถ มะม่วงสวยๆทั้งนั้นเลยมะไฟก็ลูกดกมากเยอะมากเลยลูกใหญ่ๆดีเหมือนกันนะ
กิน วัวมาแล้ว ไม่เห็นจะกลัวเลย
เรียบร้อยแล้วเราก็เอามะม่วงนะคะเก็บใส่กระสอบกลับบ้านเราดีกว่า <laughs> ได้เต็มถุงแล้วเราก็เอากลับบ้าน แล้วเราก็จะเอาไปบ่มที่บ้านนะคะ น่ากินมากๆเลยเนี่ย จะกินได้กี่วันเนี่ย กินได้หลายๆวันแน่ๆเลย อันนี้เป็นมะม่วงสุกจากต้นนะ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจะหวานแค่ไหน แกะเปลือกเลย ดูแค่เปลือกก็รู้ แต่ว่ามันจะผิวมันจะไม่ค่อยสวยนะ ถ้ามันสุกบนต้นน่ะ เพราะว่ามันมีแมงเจาะนิดนึง แมงก็ชอบไปเจาะเหลือเกิน อันนี้เป็นแบบว่าไม่ได้ใส่ยา ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะ แมงก็เลยไปกินนิดนึง ถ้าเราเก็บช้าแมงจะกินหมดเลย อันนี้เราไปเก็บเร็วนี่ปาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห โอ้โห เหลืองอร่ามมากเลย แล้วเราก็ชิม เนี่ย หวานมากเลยทุกคน หวานจริงๆน่ะ หวานไม่เหมือนที่เราซื้อเลย หวานแบบฉ่ำๆอ่ะ อีกซีกหนึ่งแล้วเราก็เก็บใส่กระสอบค่ะ เอากลับบ้าน
อือหือยังก็
ได้1กระสอบพอดี โอเค
ไอ้โอันสุกเนี่ยเอาไว้